เอายังคะ ค่ะสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ สำหรับเช้านี้นะคะมีเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องร่วมกันจับตาแล้วก็ร่วมกันคัดค้านนะคะเพราะว่าในวันนี้กสทช.จะมีการลงมติกันว่าจะใช้เงินของกองทุนกทปส.เพื่อเป็นการซื้อลิขสิทธิ์ของฟุตบอลโลก 1,600 ล้านบาทมาฉายให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่นะคะ สาเหตุที่เราจำเป็นต้องคัดค้านนะคะไม่ใช่เราต้องการที่จะขัดลาภแฟนบอลทุกท่านในประเทศไทยนะคะไม่ให้ได้รับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกนะคะ แต่เราเห็นว่ากสทช.ไม่ควรที่จะทำผิดกฎหมายเพียงเพื่อที่จะทำตามใบสั่งของใครบางคนนะคะ ที่บอกว่ามันเป็นการบิดเบือนกฎหมายเพราะว่าตามวัตถุประสงค์ของกองทุนกทปส.นะคะซึ่งชื่อเต็มมันคือการเป็นกองทุนเพื่อการวิจัยและพัฒนาเพื่อการกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์นะคะ ในวัตถุประสงค์ตามพรบเนี่ยไม่ได้มีการบอกไว้เลยว่าจะอนุญาตให้นำเงินไปใช้ในการซื้อลิขสิทธิ์ของการถ่ายทอดสดแต่อย่างใดนะคะมันมีไว้เพื่อการทำวิจัยและพัฒนานอกเหนือไปจากนั้นก็เพื่อทำให้เกิดบริการสาธารณะอย่างทั่วถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ทำเสาสัญญาณไปในที่ที่ห่างไกลหรือว่าเพื่อให้คนที่เป็นคนพิการหรือว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยได้เข้าถึงการกระจายเสียงแล้วก็วิทยุโทรทัศน์ค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้กสทช.จะบิดเบือนกฎหมายเพื่อทำในสิ่งที่กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้ทำฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องไม่สมควรนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นมาแล้วว่ากสทช.นั้น ทั้งที่มีอำนาจเต็มนะคะแต่ว่ากลับไม่ยอมทำตามกฎหมายในกรณีของ True และ DTAC ที่อนุญาตที่ รับทราบให้มีการควบรวมกันนะคะมันก็เลยเป็นการย้อนแย้งอย่างชัดเจนในกรณีของกสทช.นะคะ แน่นอนว่า 1,600 ล้านบาทเนี่ยเป็นเงินจำนวนมากนะคะแล้วก็ หลายๆแหล่งข่าวก็บอกว่านี่เป็นมูลค่าที่แทบจะสูงที่สุดที่หลายๆประเทศจะต้องจ่ายนะคะ ในขณะที่หลายๆประเทศอย่างเวียดนามหรือมาเลเซียเนี่ยก็จ่ายกันไม่ถึง 1,000 ล้านบาทด้วยซ้ำไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีเอกชนรายใดที่ติดต่อที่จะซื้อลิขสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะ ที่มาเนี่ยมันมาจากกฎอันพิลึกพิลั่นของกสทช.เองนะคะที่กำหนดให้การถ่ายทอดสด กีฬาครั้งสำคัญนะคะจำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีต้องถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีนะคะ ทำให้เอกชนที่อาจจะเป็นระบบเผยแพร่กระจายเสียงผ่านการ สมัครสมาชิกหรือว่า Pay TV เนี่ยก็ไม่เห็นว่าเป็นการคุ้มทุนที่จะซื้อลิขสิทธิ์ในราคาที่แพงมากในขณะที่ก็จำเป็นที่จะต้องอนุญาตให้ฟรีทีวีเป็นคนถ่ายทอดด้วยเช่นเดียวกัน และนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อำนาจต่อรองเราที่จะไปต่อรองลดราคาค่าลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาก็ทราบดีว่าเรามีกฎนี้ว่าบังคับให้ต้องมีการถ่ายทอด ประเด็นต่อมาที่เราต้องจ่ายแพงถึง 1,600 ล้านบาทก็คือ เพราะว่า จากกฎของกสทช.อีกเช่นเดียวกันที่บอกว่าจะต้องเป็นถ่ายทอดในทุกช่องทางนะคะ เราเลยต้องซื้อแพ็กเกจที่มันแพงสุดนะคะที่ต้องถ่ายทอดได้ทั้งทางทีวีทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะทำให้เราต้องจ่ายแพงขึ้น ดิฉันคิดว่า 1,600 ล้านบาทเนี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าเราคำนึงว่าการถ่ายทอดฟุตบอลโลกเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเด็กและเยาวชนที่จะสนใจในเรื่องของกีฬาแล้วก็หันมาเล่นกีฬามากขึ้นนะคะก็ควรเป็นหน้าที่ของกองทุนพัฒนากีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่จะต้องจ่ายเงินในส่วนนี้ แต่ว่าในท้ายที่สุดฉันคิดว่าทางกกท.เองก็อาจจะมีสภาพคล่องหรือว่าเม็ดเงินไม่เพียงพอนะคะ แต่ว่าผู้ว่ากกท.เองก็ออกมาอ้างว่าการถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปได้ในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็อ้างว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถึง 40,000 ล้านด้วยซ้ำไปฉันก็คิดว่าก็ให้ทางคณะรัฐมนตรีนะคะกล้าๆหน่อยนะคะถ้าคิดว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงก็ขอให้อนุมัติงบกลางกันไปเลยนะคะว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกครั้งนี้จะนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็ไม่ควรจะไปล้วงเอาเงินของกองทุนที่ตัวเองไม่ได้มีอำนาจตามกฎหมายแต่ว่าก็ให้อนุมัติงบกลางตามอำนาจที่ตัวเองมีนะคะถ้ากล้าพอนะคะ ดิฉันคิดว่าครั้งนี้เนี่ยถ้ากสทช.อนุมัติเงิน 1,600 ล้านบาทเนี่ยเป็นเรื่องของใบสั่งแน่นอนนะคะจากคนในรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะพลเอกประวิตรมีการถึงกับกล่าวเองว่าไม่อยากที่จะรบกวนเงินของเอกชน และที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนกทปสเนี่ยก็ถูกรัฐเนี่ยล้วงเอาเงินไปตลอดเวลา ย้อนกลับไปในช่วงคสช.นะคะ มีการใช้มาตรา 44 แก้วัตถุประสงค์ตามพรบอนุญาตให้กระทรวงการคลังสามารถกู้ยืมเงินจากกทปส.ได้ และในครั้งนั้นมีการอนุมัติเงินไปถึง 14,800 ล้านบาท ต่อมาก็ใช้มาตรา 44 อีกเช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะบอกว่า เงินที่กระทรวงการคลังกู้ยืมไปนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คืน และในขณะเดียวกันก็แก้วัตถุประสงค์ตามพรบนั้นกลับคืนโดยยกเลิกข้อที่บอกว่าให้กระทรวงการคลังกู้ยืมเงินได้ มันเลยเป็นการติดนิสัยค่ะที่จะต้องล้วงเอาเงินนะคะที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ มีอำนาจที่จะใช้นะคะทำเหมือนกับว่ากองทุนกทปส.เป็นตู้ ATM ให้ใครจะมากดก็ได้นะคะเพื่อที่จะเอาไปใช้เงินตามอำเภอใจ และที่สำคัญ ก็เป็นการที่จะบิดเบือนกฎหมายที่กำหนดไว้แล้วด้วยว่าไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ท้ายที่สุดค่ะดิฉันก็เรียกร้องไปยังกสทช.นะคะให้ตัดสินใจในเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาตามข้อกฎหมายที่มีนะคะไม่ปฏิบัติตามใบสั่งของใครนะคะที่พยายามที่จะใช้เงินจากกทปส.เพื่อหาคะแนนเสียงให้กับตัวเองในช่วงใกล้เลือกตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าครั้งที่คุณอนุมัติเรื่องของ True และ DTAC ไปนั้นเป็นการไม่ทำตามอำนาจที่ตัวเองมีครั้งนี้คุณก็ไม่สมควรที่จะ บิดเบือนกฎหมายเพื่อทำตามในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้มีอำนาจนะคะ แล้วก็อยากที่จะฝากสื่อมวลชนด้วยว่าเรื่องของ True และ DTAC เรายังคงติดตามต่อนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเวลา 9:09 น.เราก็จะไปยื่นฟ้องที่ศาลปกครองให้เพิกถอนมติที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะหลังจากนั้นในวันศุกร์นะคะดิฉันเองก็จะไปยื่นหนังสือที่ปปช.นะคะ เพื่อที่จะฟ้องคณะกรรมการกสทช.เสียงข้างมากที่ประพฤติมิชอบด้วยกฎหมายค่ะก็ขอให้สื่อมวลชนได้ติดตาม การความคืบหน้าของการติดตามในเรื่องของ การมติการควบรวม True และ DTAC กันต่อไปค่ะ ค่ะถ้าจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายและทำให้คนไทยได้สามารถที่จะดูได้นะคะดิฉันคิดว่าวันนี้แทนที่จะมีมติว่าจะให้เงินกองทุนกทปส.หรือไม่ควรจะเป็นมีมติที่จะทบทวนกฎของกสทช.ทั้งเรื่องของ must have และ must carry เพื่อที่จะปลดล็อกให้เอกชนเนี่ยสามารถที่จะซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็สามารถทำกำไรจากในครั้งนี้ได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะสำหรับทุกฝ่ายแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินภาษีของประชาชนค่ะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยแมตช์สำคัญนะคะที่ประชาชนน่าจะเฝ้าจับตาดูเนี่ยน่าจะเป็นรอบลึกๆหรือว่ารอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยถ้าพลาดในช่วงแรกๆต้นๆไปก็อาจจะยังพอทำเนาได้นะคะแล้วก็เร่งรัดในการที่จะทบทวนแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้นะคะแล้วก็นำไปสู่การที่จะมีการซื้อลิขสิทธิ์โดยเอกชนได้ค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยผมกล้องข้างหลังจะไปดังหมด